กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะ วันนี้ไฟเยอร์ก็จะมาเล่นเกมสาวถ้ำนะคุณผู้ชมก็วันนี้สาวถ้ำนะครับทุนเบาๆนะครับที่ 1,000 bet สัก 30 แล้วกันนะครับคุณผู้ชม โอเคไปกันครับผม คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ไม่รอช้านะฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้เอามาอีกยังไงมีวายมาต่อด้วยโอ้โหคุณผู้ชม ไหลรัวๆแบบนี้คูณ4ไปแล้วคูณ5ไม่แย่เลยนะฮะ นาเคใหญ่มาอีกนะคุณผู้ชมโอ้ยวายมาแบบนี้ยังไงเอ่ยเต็มกระดานอีกแล้วคุณผู้ชม วายมาคู่อีกด้วยยังไง ไหลต่อไหม สุดยอดมากๆเลยนะฮะ หน้าม่วงนะ เลขติดลงมายังไง หน้าวายมาอีก หน้าวายจัดการโอ้โหตัวทองคราวนี้ โอ้โห เบ็ด30นะฮะแต่แตกรัวมากเลยนะฮะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ได้กำไรมา1,000 กว่านะฮะต้องเพิ่มเนาะ เพื่อความแบบตื่นเต้นนะฮะคุณผู้ชม ต้องเพิ่มเบ็ดกันหน่อยเอาหน้า A มาขอ K ไหลมาหน่อย โอ้โห K ไหลสองแถวเต็มๆคุณผู้ชม Y มาอีกหน้า Y มาอีกแล้วยังไงเอ่ย หน้า A มาต่ออีกมี Y มาต่อด้วยนะ โอ้โห แตกได้แตกดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม มา หมุนเทอร์โบกันหน่อย เอาหน้า J มาหน้า K มาหน่อยไหมมี Y มาเชื่อมนะครับคุณผู้ชมแตกใหญ่กันเลยทีเดียว แม่บทจะเข้าก็เข้าให้รัวๆจริงๆนะฮะสาวทำเนี่ยหน้าเขียวเต็ม steam โอ้โหคุณผู้ชมมันไหลไม่หยุดแล้วนะ จังหวะนี้ ทุน1,000นะคุณผู้ชมเล่นมาแค่ 2-3 นาทีเองนะ ได้กำไรมา 4,000 กว่าแล้วนะฮะ มาเพิ่มเบ็ดกันไปที่100กันเลยนะคุณผู้ชมไป เอามีฟรีเกมเข้าด้วย แบบนี้อิ่มๆแน่นอนนะคุณผู้ชม โอ้โหมาแล้ว โอ้โหมีวายแต่ไม่มีตัวเชื่อมนะเสียดายมาก ยังไงต่อ นาเขียวไหลมาแบบนี้โอ้โหมีวายเชื่อมอีก นาเขียวไหลแบบจุกๆนะฮะคูณไป6เลยนะเมื่อกี้นะ สุดยอดมากๆ ไปต่อ 3 ครั้ง ยังไงเอ่ยไหลมาหน่อย แม่ โอเคเลยนะฮะก็จังหวะนี้ก็ได้มาเกือบหมื่นแล้วนะคุณผู้ชม ไหลต่ออีกนะหน้าแดงมาไหมโอเคมีวายมาเชื่อมหน้าแดงนะฮะ หน้า10มาอีกนะคุณผู้ชม ยังไงเอ่ยมีลุ้นฟรีเกมอีกหรือเปล่า scatter อีกหนึ่งตัวจะมาไหมฮึบ โอ้โหเสียดายนะฮะนึกว่าจะเป็น scatter นะ ยังไงเอ่ยหน้า10แบบนี้วายมามีเคติดๆแน่นอนหน้าฟ้าไหลต่อด้วยคุณผู้ชมหน้าเขียวมาอีกคูณ4กันแล้วทีเดียวโอ้โหไหลอีก 2,000 กว่า โอ้คุณผู้ชมบทจะไหลมันก็ไหลให้รัวมากเลยนะฮะเพิ่มไปเป็น200กันเลยดีกว่าไปครับ อย่ารีรอช้ายังไงหน้าเคลงมาแบบนี้หน้าเขียวด้วยโอ้โหมีวายด้วยคุณผู้ชม เลข10ลงมาวายใหญ่เลยคราวนี้หน้าวายเต็มๆกระดานอีกแล้ว มี A อีกคุณผู้ชมเลข10มาไหมโอ้โห ไหลรัวๆมากเลยอ่ะ ฟรีเกมเบ็ด200คุณผู้ชม ยังไงดีเนี่ยโอ้โห ยังไงเอ่ย ไหลอีกหน้าแดงมาโอ้โหนึกว่าหน้าแดงจะมานะฮะ เสียดายมาก โอ้โหเลข10เต็ม steam แบบนี้ คูณ8กันไปแล้วนะคุณผู้ชมจังหวะนี้ หน้าเกมมาด้วยเอายังไงเอ่ย โอ้โหตัวเขียวมาอีกนะฮะคุณผู้ชม ตัวเขียวคูณ10กันเลยนะ แตกทีหนึ่ง 4,000 กว่าเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้โหสุดยอดมากๆยังไงต่อ2ครั้ง ครั้งสุดท้าย6,740 กันเลยนะคะโอเคครับคุณผู้ชมก็ทุนที่ 1,000 ได้กำไรมาถึง 20,000 กันเลยนะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและอย่าลืมดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม